อยู่ที่ เอ่อ
วัดป่าธาราภิรมย์อำเภอเชียงดาว
เชียง
จังหวัดเชียงใหม่
เอ่อ ก็เลยตอนเช้านี่ก็เลยให้แวะมาผมสมทบให้เอาพระ ฉลองหนึ่งร้อยปีหลวงปู่คำพันธ์ไปเข้าพิธีแล้วก็ให้ถวายหลวงพ่อหลวงพ่อ
ครูบาโย
ครูบาโยให้ครูบาโยมอบให้เป็นที่ระลึกสำหรับผู้มาร่วมงาน อยู่เนี่ยสองร้อยองค์ครับท่านผอ.พิเชษฐ์หลังทรัพย์ให้มา สองสาม ปีแล้วนะครับแล้วก็ผมสมทบ ไปค่าใช้จ่ายในการเดินทาง สำหรับให้น้องสาวนี้ ห้าพัน บาทแล้วก็ ที่คุณอ๋อง แล้วก็คุณดรชัยรัตน์แล้วก็คนอื่นๆอีกสมทบมารวมทั้งหมดเนี่ยประมาณ ห้าพัน บาทท่านรู้สึกจะมีท่านจุด้วยเดี๋ยวผมจะเอาลงหน้าเฟซนะครับอันนั้นให้ถวาย เข้าไปให้หลวงพ่อเลย ห้าพัน บาทแต่อันนี้ผม ให้เงินสดไปเป็นค่าใช้จ่ายเดินทางจะได้สะดวกนะครับอมอบไปขออนุโมทนาบุญ ถ้าเขาบวชไปแล้วเขามีจิตศรัทธาในพระศาสนาอยากจะบวชต่อก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเพราะว่าอยู่บ้านก็ไม่ได้เห็นเดือดร้อนอะไรมีครบทุกอย่างอยู่แล้ว บุญบุญกุศลก็หนุนส่งอยู่แล้วบุญดีที่สุดก็คือการบวชพระนะครับ